สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Hope TV Southeast Asia นะคะ หนูฐานิชาวัฒนสุธรค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ข้อคิดดีๆนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เป็นเรื่องราวนิทานสั้นๆ มีชื่อเรื่องว่า ราชากับอำมาตย์คู่ใจค่ะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ราชานะคะได้ปกครองนะคะ บ้านเมืองแล้วเวลานั้นบ้านเมืองก่อกบฏขึ้นค่ะ ราชารู้สึกลำบากใจมากก็เลยเรียกอำมาตย์ค่ะ แล้วก็ถามอำมาตย์ว่าอำมาตย์ทำยังไงดีบ้านเมืองก่อกบฏ เราควรจะแก้อย่างไรอำมาตย์ก็เลยพูดว่าดีแล้วพะยะค่ะที่บ้านเมืองก่อกบฏ พระราชารู้สึกแปลกใจค่ะ ก็เลยถามอำมาตย์ว่ามันดียังไงบ้านเมืองก่อกบฏ อำมาตย์ก็เลยให้คำตอบไว้ว่า พระองค์จะทรงรู้ได้ว่าใครจงรักภักดีกับพระองค์ และใครก่อกบฏกับพระองค์ พระองค์จะทรงรู้ได้ในเวลานี้เท่านั้นพะยะค่ะ กษัตริย์ก็เลย ใช่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครก่อกบฏกับเรา เราจะกำจัดมันออกไปให้หมด และในที่สุดพระราชาก็ได้ทำเช่นนั้น และบ้านเมืองก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิมค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ พระราชาจะทรงม้าตัวโปรดค่ะ ขณะที่กำลังจะขึ้นทรงม้านะคะ ม้าดันพยศนะคะ วิ่งหนีเข้าป่าไปก่อน พระราชารู้สึกเสียใจมากเลย ก็เลยเรียกอำมาตย์มาค่ะ แล้วก็บอกว่าอำมาตย์ทำยังไงดี ม้าของเราวิ่งเข้าไปในป่าไม่กลับมาเลย รู้สึกไม่สบายใจ อำมาตย์ก็เลยบอกกับพระราชาว่า ดีแล้วพะยะค่ะ พระราชาแปลกใจอีกแล้วเลยถามว่า ดียังไงอำมาตย์เลยบอกว่ามันดีตรงที่ว่าพระองค์ไม่ทรงขึ้นม้าก่อน ไม่งั้นหายทั้งพระองค์หายทั้งม้าโอ้บ้านเมืองยิ่งจะเกิดก่อความวุ่นวายนะพะยะค่ะ พระราชาก็โอ้ใช่ใช่ รุ่งนี้เราหาเลี้ยงม้าตัวใหม่ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาดีกว่า บ้านเมืองจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายด้วย หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงหาม้าตัวใหม่มาเลี้ยงค่ะ เวลาผ่านไปอีกเป็นเดือนนะคะ พระราชาได้พระแสงดาบมาใหม่ค่ะ พระแสงดาบนี้โอ้สวยงามมาก พระราชาก็กวัดแกว่งด้วยความสุขค่ะ แต่ว่าหลุดมือค่ะ พระแสงดาบตกลงมาหั่นนิ้วเท้าของพระราชานะคะด้วนถึง5นิ้วเลย พระราชาเจ็บปวดไปหลายเดือนเลยค่ะ กว่าจะหายดี วันหนึ่งพระราชามานั่งบนบัลลังก์ของพระราชานะคะ แล้วก็มองไปที่นิ้วเท้าของตัวเองแล้วแบบ รู้สึกเสียใจเพราะนิ้วเท้าของเรามีไม่ครบเหมือนคนอื่นเขานะคะ พระราชาจึงเรียกอำมาตย์มาค่ะ แล้วก็บอกว่าอำมาตย์ ทำยังไงดี เรามองนิ้วเท้าตัวเองแล้วมันไม่ครบ ไม่เหมือนคนอื่น ทำยังไงดีอำมาตย์ก็เลยบอกว่าดีแล้วพะยะค่ะ โอ้พระราชาโมโหกริ้วมาก เอ้ยไอคนนี้พูดไม่เข้าหู เจ้าลงมานิ้วด้วนเหมือนข้าซิและจะรู้ถึงความเจ็บปวด พระราชาจึงเรียกทหารมานะคะ จับอำมาตย์ไปแล้วก็ไปขังอยู่ที่คุกใต้ดินค่ะ เวลาผ่านไปหลายวันนะคะ เป็นปีเลยพระราชาลืมไปแล้วว่าเคยขังอำมาตย์ไว้ที่คุกใต้ดิน เมื่อผ่านไปหลายปีมีอยู่ปีหนึ่งพระราชาได้มีการวางแผนว่าจะไปทอดป่าล่าสัตว์พระราชาก็ชวนเสนาเหล่าขุนนางนะคะเป็นขบวนยกขโยงค่ะเข้าไปในป่าลึกเข้าลึกเข้าแล้วก็หลงป่าค่ะและเผอิญโชคไม่ดีไปเจอกับกลุ่มคนชนเผ่ากินคนนะคะพวกเขาก็จับกลุ่มพระราชาไปนะคะกลุ่มชนเผ่านี้เห็นว่าพระราชาผิวพรรณดีกว่าใครๆเลยก็เลยจัดเป็นเมนูล็อตสุดท้ายนะคะแต่ละวันแต่ละวันนะคะพระราชาก็นั่งรอความตายนะคะเพราะว่าแต่ละคนนะคะก็ถูกกินวันแล้ววันเล่าจนถึงคิวของพระราชาค่ะ ตอนนี้พระราชาก็ถูกนำตัวไปล้างตัวนะคะเพราะเขากำลังกลุ่มชนเผ่านะคะกำลังจะพาตัวพระราชาไปทำอาหารนะคะแต่เผอิญ กลุ่มชนเผ่าเขาขณะที่ล้างตัวเผอิญเห็นนิ้วเท้าของพระราชามีไม่ครบค่ะก็เลยวิ่งไปหาหัวหน้าชนเผ่าค่ะแล้วก็บอกว่าหัวหน้าชนเผ่าทำยังไงดีพระราชาองค์นี้นิ้วเท้าไม่ครบหัวหน้าชนเผ่าก็โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่กินเพราะว่ามันเป็นอัปมงคลต่อเผ่าเรามันมาทางไหนปล่อยมันไปทางนั้นและในที่สุดพระราชาก็รอดชีวิตกลับไปยังพระราชวังนะคะ เมื่อพระราชากลับไปยังพระราชวังพระราชาก็แต่งองค์ทรงเครื่องปกติแล้วนะคะแล้วก็มองนิ้วเท้าตัวเองก็แบบเอ๊ะดีจริงๆเลยนิ้วเท้าเรามันด้วน มันด้วนนี่ดีจริงๆเลย เพราะว่าที่มันด้วนนี่แหละทำให้เรายังมีชีวิตอยู่รอดได้โอ้ใช่ฉันจำได้แล้วอำมาตย์เป็นคนบอกฉันอาพามันกลับมาพันมากลับมาโอ้ยลืมไปเลยว่าขังลืมไปแล้วสุดท้ายทหารก็พาอำมาตย์กลับมาหาพระราชานะคะพระราชาก็โอ้ยกล่าวขอโทษอำมาตย์แล้วก็ เราจะมอบบำเหน็จดีๆให้แก่เจ้าเลยอำมาตย์ก็เลยแบบโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ และพระราชาก็บอกขอโทษนะที่ขังลืมเจ้าไปเลยโอ้ยเป็นยังไงบ้างอำมาตย์ก็พูดว่า ดีแล้วพะยะค่ะที่ขังข้าพระองค์ไว้ในห้องขังมืดพระราชาก็แปลกใจอีกแล้วอ้าวมันดียังไงอ่ะคุกก็เหม็นมืดก็มืดเจ้าชอบหรืออำมาตย์ก็เลยบอกว่ามันดีตรงที่ว่าหากพระองค์ไม่ขังข้าพระองค์ไว้เวลานั้นที่พระองค์ไปทอดป่าข้าพระองค์ก็ต้องตามไปด้วยหากข้าพระองค์ตามไปข้าพระองค์ก็คงจะถูกชนเผ่ากินคนกินณเวลานั้นและพะยะค่ะ เรื่องราวก็จบลงไปนะคะสั้นๆมันให้ข้อคิดว่าในชีวิตของเรานะทุกคนเราย่อมพบปัญหานะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าทุกปัญหาย่อมมีคำตอบค่ะถ้าชีวิตของเราไม่เจอปัญหาเราจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะในพระคัมภีร์ก็มีบอกไว้ค่ะอยู่ในมาระโกบทที่10ข้อ27พระเยซูทอดพระเนตรเหล่าสาวกแล้วกล่าวว่าฝ่ายมนุษย์ย่อมเป็นไปไม่ได้แต่ไม่เป็นแบบนั้นกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำให้เป็นไปได้ทุกสิ่งนะคะค่ะหลังจากที่คนได้ฟังข้อคัมภีร์นะคะก็มาพวกเรานะคะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายนะคะแต่ถ้าเราร่วมมือกับพระเจ้านะคะเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ และเรื่องราวในวันนี้และข้อคิดก็จบเพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าของเรานะคะ จะเป็นเรื่องราวที่ดีอีกค่ะ ที่จะมีชื่อเรื่องว่า ดวงดาวจะไม่สามารถมีความสว่างได้โดยปราศจากความมืดนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะว่าเรื่องราวของเราจะเป็นยังไง วันนี้ Hope TV Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ